สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมการทำหมูนะครับชำแหละหมูเพื่อใช้ในงานกิจกรรมของชุมชนในหมู่บ้านครับไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชม เทคนิคนะครับ
ไล่สุดอีกแล้ว
ฝีมือการชำแหละหมูนะครับเทคนิควิธีการทำแบบพื้นบ้านชาวบ้านนะครับของเรา คือ ทำหมูเสร็จแล้วเอาไปไหน เอาไปต้มน้ำร้อนบ่
ไฟไอ้ ลนแก๊ส
โอ้ใช้แก๊สนะครับ
ใช้แก๊สลนขนน้อยมันออก
ลมขนมันออกเนาะแล้วก็เอาช้อนมาขูด
ให้มัน ให้มันไอ้มันแห้ม
ก่อนจะไปลนนี้ใส่น้ำร้อนใส่น้ำก่อนไหม
ไม่ใช่แหละไม่ใช่ละ
โอ้เอาไปลนเลย
ลนเลย
โอ้โหแก๊สหุงต้มทั่วไปเนาะ
ครับ
หุงต้มทั่วไปโอ
ถ้าไม่มีแก๊ส้ก็เอาฟางก็ได้
ฟางเนาะ
ครับ
ฟางข้าวธรรมดาได้ นี่ครับนี่ครับลุงใหม่เราสุดยอด ฝีมือนะครับ ส่วนมากจะทำกันเป็นนะคน ต่างจังหวัดเรานะครับถ้าคนในเมืองก็ซื้อที่เขียงหมูอย่างเดียว นะครับ
อันนี้มันเขียงมันนอกอันนี้
ชุมชนของเราพัฒนาวันนี้ก็ทำอาหารกินกันไม่มีการซื้อขายนะครับ
พื้นบ้าน
พื้นบ้านกินกันเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม
อ้าววันนี้พระอาจารย์นึกว่ากลับแล้ว
สืบทอดกันมาอ้าวพอสีนะครับ สวัสดีครับ
ได้เงินงามแท้
โอ้ผู้นำชุมชนครับ ท่านอดีตสมาชิกแต่สอบตสีได้นี่ นะครับวันนี้มาเป็นพ่อครัวเนาะวันนี้เนาะจะทำอะไรเขากินนี่ต้าหมูบ่
ตาหมู
ต้าหมูโอ้โห
เพราะว่าพัฒนาบ้านเฮา
ย่างด้วยเนาะ
ทั้งย่างทั้งหยังล่ะ
นาคอยหมู่ห้าเรา ผู้นำเก่งนะครับ
อาจารย์เอายิ้มก่อนค่อยกลับสำนัก
ความสามัคคี ครับผมครับขั้นตอนต่อไปก็คือ
อาจารย์ก็ได้เงินล่ะ
เรื่องนั้นลำพอนี่
เอาขนออกแล้วก็เอามาล้างน้ำเย็นเนาะล้างน้ำเย็น
ว่ามันจะเผาให้ใส่นะ
ต้องเอาไปเผาใหม่นี่เผาแล้วขูดออกง่ายๆเลยตัวนี้
จะเอาแก๊สมาเผาอยู่
ล่างทีไม่ต้องหมุน
ไม่แลนไปยืมแก๊สเขาบ่ได้
ครับ โอ้นี่ครับสุดยอด
บ่หันหายา ก็มักเล่นคือกันละสิ เมื่อนั้นโทรไปเอาเงิน
เทคนิคอีกเทคนิคที่เอามาเสริม
มีโคลน
หลังจากขูดด้วยน้ำร้อนแล้วใช้มีดโกนเนาะ
ไม่ต้องลนไม่ต้องลนมาแก๊สก็ได้
มีดโกนหนวดธรรมดาแล้วนี่นะครับไม่ต้องใช้แก๊สในการลนไฟ
ขอเห็นหน่อยก็
นะครับ ใช้มีดโกนโกนออกเลยโอ้นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ สามารถเอาไปหลังจากที่ขูดขนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มาชำแหละ
บ่ล่างอยู่บ่ฮะ
เป็นเนื้อนะครับต่อไป ชำแหละเป็นเนื้อสดขาวๆเลยครับ
ไม่มึงขึ้นไปไหม
ขึ้นไปไหม
กูขึ้นไหม
ไปเพื่อเขาออกใส่ใส่เขาล่าง
อาหารเนาะหมูเป็นอาหารของเรา นะครับ
หมูขึ้นไหม
เดี๋ยวจะผ่าครึ่งนะครับเพื่อนๆ ผ่าครึ่งซะก่อนแล้วค่อยไปชำแหละเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่ชำนาญแล้วครับ
มีดบ่เข่านะมั้ง
มืออาชีพ
น้ำมันจำ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเราทำเป็นทุกคนเนาะวัวขนาดนี้ใหญ่กว่านี้ยังทำได้สบายเลย อันนี้หมูสบายมาก ทุกวันนี้หมูกิโลละ100ใช่ไหม
ไม่มัน108คุณนะ
108 200 200นู่นนะ
เจวีนะเขาขาย
โอ้ไอหมูหน้าเขียง
เครื่อง
แต่ถ้าหมูสดเนี่ยล่ะ
ตั้งเป็นตัว90 บาท
มันต้อง90 บาทหรือ100ประมาณนี้
ที่เป็นชำแหละแล้วนั่นมันไอ้180 200นั่น
200
เป็นเนื้อแล้วนะ
เป็นเนื้อแหละใช่ใช่ประมาณนี้ราคาจะเท่าตัวเนาะ
ครับ
โอเคครับเพื่อนๆสุดยอดเลย
เอาหมอปะใช่หมอปะ
นี่ครับ พอสีนะครับ ลุงใหม่นี่มือฉมังแล้ว
กัน
หมูกำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้ หมูบอกอีก5 ปีนี่สิขึ้นมาคล้องตำแหน่งนี่แท่นมาสั่น มือชำแหละ โอ้คักคักพี่น้องคักขนาดได้ครับเด้คันบ่มีซุปเพิ่นนี่บ่ได้กินได้แท้เฮานี่ ต้องยกย่องชื่นชมซุปเพิ่นนะครับ เสียสละเวลามาทำให้กิน กลุ่มที่ไปตัดหญ้าตัดอะไรอยู่ก็ทำงาน นะครับเสร็จแล้วก็จะมาทานข้าวด้วยกันนี่เป็นวิถีประชา ชุมชนบ้านนาคอยของเรานะครับบ้านที่มีความสามัคคี
เอาไปเดี๋ยวมากๆตัวนี้มันแตกตัวนี้มันติดขีดมันอย่างเงี้ยตกตัวนี้
กระดูกวะ
ใส่ก็มีใส่อ่อนใส่แก่เนาะ เครื่องในออกมาแล้วครับ นี่ตับนะครับหัวใจไส้อ่อน ไส้ตันนี่สุดยอดเลยตรงไหนไส้ตันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
นี่พอเริ่มใช้กำจะล่มเขาแล้วจับ
โอ้
เดี๋ยวคดน้อยๆนะเนี่ยนะครับ
เหมือนว่าต้องมีเทคนิคบอกห้ามล่มเขาบ่ไส้ตัน โอ้
ทำล่มเขามันบ่จากตันบาดอากาศเขานี่
อ๋อ
นี่จากเขาแล้วเจอกัน
จักผมถือมาแล้ว2 อันปะ
ตัวไหนแนะนำหน่อย
พี่ละถือมาพี่ละ
เป็นภูมิปัญญานะครับ
น้อยๆใส่ตัน
นี่เฮาบ่จักได้ครับพี่น้องนี่ต้องถามเพิ่น เขาขายแพงได้ครับใส่ตันโลร้อยก็อัน โลละ200 กว่าบาทพุ่นเด้อยู่น้ำห่างในโค้งโค้ง นี่ใส่อ่อนใส่แก่ กินได้ทุกอย่างหมูนี่แม้กระทั่งกระดูก กินได้ทุกอย่างเลย
ครับ
กระดูกเอาไปทำต้มเล้งเนาะกระดูกสันหลังเนาะเล้งแซ่บ
ทำต้มแซ่บแล้ว
กระดูกอ่อนก็ทำต้มจืดแกงอ่อม กระดูกหมูสุดยอดเลย
เขาแล้ว
เอาเลยครับเริ่มชำแหละแล้วขาหน้าก่อน หมูเนี่ยอร่อยขากี้นะครับ ขาหน้าเนื้อหมูสดๆย่างก็อร่อย ทำต้มยำ
กระเสะเลยไหมนี่
กระแสะเดินหลังก็ได้มันจำบนัก
แสะเลยแสะเลยนี่ ตัวนั้นก็เครื่องนึงตัวนี้ก็เอาไว้ละ
แม่นครับ
ผ้าคอยนะผู้
ผ่านหมอ
แบ่งครึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆสุดยอดเลย นี่ครับผ่าครึ่งตรงซี่โครงหลังเลยได้คนละครึ่งทุกอย่างเลยคำนวณได้สุดยอดครับ มืออาชีพลุงใหม่
อ่ะโอเค
จบเกม จบเกมนะครับ แบ่งครึ่งกันทุกอย่าง
เอาไปเลย
ตับเครื่องในนะครับ
ปาดหมอปาดขาเลยมานี่หมอ
เป็นชิ้นเป็นเนื้อให้เขาเจ้า
ปอดนะครับตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับนี่
สันในมันหมอ
สันนี่ก็ต้ม
สันในก็
เนื้อใช่ไหมโอ้สุดยอดเลย
จุ ผมก็ได้นะเพราะว่ามันไม่มีพยาธิ
ใช่ไหมโอ้โหจุเลย จุสดใช่ไหม ขาหลังโอ้โหถึงไหม10 กิโลขาหลัง
อย่างนั้นสิมาอยู่
น่าจะได้เนาะ
มากันจะมัดเลย อยู่เดียวมัน
บ้านเขาจะกินนางเห็ดหม่องไหนโต๊ะ
อยู่หันนะ
ของเรานี่ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆให้เขาพอเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปให้
ขาน่ะจะปอกเขาก่อนนะ
เดี๋ยวไปให้กลุ่มแม่บ้านเขาชำแหละ
เอาไปก่อนไปปอกให้เขาก่อนบอกเนาะ
แล้วแต่ว่า
เนาะเนาะ
สดมากเลยครับ สุดยอด
นี่บ่พอหินหมอตายหินบ่เขา
ล้มจุด
โอ้ยเหงื่อยังไง
บ่ ร้อนหน่อยเนาะ มาแล้วครับพี่น้องนี่โอ้ยคนใส่กะละมังเลย นะครับ ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆ ผัดต้มแกง
อันนี้เอาไป
ได้ทุกอย่าง
ใช่เหรอ
ครับใช่นี่
มันอยู่ของฟังนี่แหละ
ไม่รู้ ไปเลยเอาไปกระเจ้าเป็นตอนมันจะง่ายกระเจ้าก็จะมีเงินกระโบกเป็นไร
เขาบ่มีแห้งที่จะยกขาชำแหละ
มันโมเมนต์เขาเจ้าบ่จักวิธีเอาออก
เขาจะออกดิ
กิ่งหน้ากิ่งหลังแต่พวกเขาเจ้ายังหยะเนาะ
ติดกระดูกบ้านี่ บ่ได้หอนเนื้อ โอ้นี่ครับสุดยอดเลยฝีมือนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะอย่างพวกเรานี่ทำไม่ได้
สุ
สุดยอดครับ
รู้ไว้ครับทั้งมูซะ
เนื้อมันนี่เขาจะซอยหั่น
นั่นนะ เอาไปคักแล้วก็ได้ดอกในห้องก็ต้องในก็ได้ดอกกินเราจะซับอันไว้ขายแน่พอได้ทุนขึ้นแน่
สุดยอดครับ
เพราะว่าลงทุนหลายกา
ผมเอากองหนึ่งเด้อผมเด้อ
ครับครับ
เอาหนึ่ง
เนาะสี
ได้เบิด
ถ้าเช่าเอาเองแล้วคือเก่าล่ะมีใครไปเฮ็ดของเฮา
เอาอันนั้นก็ได้
เฮาไปตกไปใส่เนาะ
ผมเอาสองกองก็ได้
ครับ
ผมจะเอา
ทุนขึ้นจะซึ่ง
เสียเอาไปเลี้ยง
น้อยใหญ่
เดี๋ยวจะเอาไป
แค่ว่าให้มันดูดีขึ้นมันหลายนี้
เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงช่าง
บ่เป็น
เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงช่างชุดหนึ่งแหละเอาเมื่อไหร่เท่านั้นเอาสองกอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ยืนประกบกับ
อาจารย์บ่ธรรมดาอาจารย์นี่
การชำแหละหมูนะครับเพื่อใช้ในงานพัฒนาหมู่บ้านวันนี้ก็สุดยอดเลยพี่น้องคักๆเลยครับหมูสดๆแซ่บๆขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ wangkham family ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ